ไปจะสอนเรื่องการสร้างหน้าใหม่ ให้กดไปที่เพจ แล้วกด Add New อันนี้เป็น Welcome Screen ก็ จะดูหรือไม่ดูก็ได้ อันนี้ผมคลิกกากบาทออก Add Title ก็คือสร้าง ชื่อของหน้า อันนี้ผมสร้างหน้าเลขให้เป็นโอมแล้วกัน ก็พิมพ์คำว่าโอมไป นะ เดี๋ยวจะกด Public ก่อน เพื่อ เพื่อไปสร้างสร้างเป็น Front Page ไหนกลับไปที่ Word Press นะมีโอมขึ้นมา ให้ไปที่ Setting ตรง General Site Title ส่วนว่าเป็นการสอน Word Press เราก็พิมพ์ไป Learning Word Press Tagline เป็นคำอธิบายของเว็บไซต์ พยายามเขียนให้เยอะเพราะว่า จะเป็นคำค้นหาของ Google เสร็จแล้วกด Save Change ต่อไปดูที่ Reading ให้กำหนด Static Page <coughs> หรือ Front Page หรือว่า Home Page เป็นหน้าแรกที่เราต้องการ ให้โชว์เมื่อเข้าไปในยังเว็บไซต์ อันนี้เราสร้าง Home มาเมื่อกี้เป็นหน้าแรก เราคลิกที่ Home แล้วกด Save Change ให้ไปดูที่เพจ นะ ตอนนี้โอมก็เป็น front page หรือว่าเป็นเป็นหน้าแรก ที่แสดง ให้เห็นเมื่อกดเข้า ยู อาร์ แอล เว็บไซต์เข้าไป เมื่อเราจะแก้ คลิกที่ โอมตัวนี้ ก็จะเข้าสู่หน้าแก้ไข ต่อไปจะสอนเรื่องการลงคลิปวิดีโอจาก เว็บจาก YouTube ที่ มี ที่มีเดียและคลิกวิดีโอ นะเดี๋ยวจะเปิด เบราว์เซอร์ตัวใหม่มา ไปหา คลิปวิดีโอ อันนี้ผมตั้งตั้งลิงก์ไว้แล้วให้เข้าไปที่ นะ เอาตัวนี้แล้วกัน แล้วก็ copy ลิงก์มา คัดลอกลิงก์ ลิงก์ของ ยู อาร์ แอล ของ คลิปวิดีโอนั้น Copy มาแล้วก็ ให้คลิกที่ Insert from ยู อาร์ แอล แล้วก็คลิก เพจลงไป กด Enter ก็เป็นการ embed วิดีโอ ก็ใส่รายละเอียดเป็น ของคลิปวิดีโอไว้ด้านล่างก็สักนิดเพื่อเป็นคำอธิบาย ต่อไป จะสอนเรื่อง การ ลงคลิปวิดีโอจาก ไฟล์ ไฟล์ของ เราที่สร้างไว้ ก็กดที่อัปโหลด อ่ะนี่เป็นคลิปวิดีโอที่เราสร้างไว้ ก็กดกดกดเข้ามาได้เลย ทีนี้เราจะลอง preview ดู ด้านข้างนี้จะเป็น เซตที่ Social J Pro ที่เราได้สร้างไว้ก่อนหน้านี้ อันนี้เป็น standard อันนี้เป็น floating ต่อไปจะสอนเรื่องการลงภาพ คอยคลิกหาที่ Picture หรือว่า Image ก็อัปโหลดเข้ามาได้เลย เขียนรายละเอียดลงด้านล่าง ของภาพ